สวัสดีครับผม Nini T Gamer นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่น Yan นะครับผมเวลาเจอฟลอเรนติโนนะครับวงเล็บฉบับคนเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับว่ามีการ draft ตัวยังไงนะครับผมทำไมถึงเลือก Yan แนวคิดในการเล่นหรือว่าการออกของรวมทั้งความคิดต่างๆนะครับเวลาเราเดินเกมในเกมนะครับผมว่าผมมีแนวคิดในการคิดยังไง ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเค อย่างแรกก็คือการแบนตัวนะครับผมก็ rank ที่ผมเล่นก็ประมาณ 70 กว่าดาวนะครับผมก็ rank ก็จะแบนตัวประมาณนี้นะครับผมก็เทนซีเนียลลิงอาญานะครับซิปมูลาดนะครับผมก็มันก็จะทรงประมาณนี้นะครับผมแต่เพียงแต่เกมนี้อ้อยจะหลุดมานะครับปกตินะครับใน rank สูงอ้อยจะไม่ค่อยหลุดนะครับเพราะว่าอ้อยเป็นฮีโร่ที่เดินเกมไวมากเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยหลุดกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุที่ผมเล่น Yan นะครับถ้าทุกคนดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะเป็นเอลซูนะครับผมฟอร์เรนแล้วก็แก๊กนะครับแล้วก็ลิเลียนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยผมคิดตัวที่จะชนกับฟอร์เรนนะครับฉีกับหยานนะครับสังเกตดูนะครับผมจะคลิกไปมานะครับผมแล้วก็จะมีฉีกับหยานนะครับที่ผมลังเลนะครับแต่เกมนี้ผมแค่อยากเล่นหยานนะครับผมเพราะว่าหยานต้นเกมนะครับผมก็สามารถสู้กับฟอร์เรนได้แต่อาจจะไม่ได้ 100% นะครับแต่ก็สามารถยืนชนเลนแล้วก็วัดเชิงกันได้นะครับผมและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับก็คือฝั่งตรงข้ามนะครับ CC น้อยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีตัวหยุดหยานด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งเวล12นะครับหยานจะสามารถชนะฟลอเรนติโนได้หรือว่าแทบจะชนะทุกตัวนะครับของฝั่งตรงข้ามที่ฝั่งตรงข้ามเปิด draft มาตอนนี้นะครับผมหยานก็สามารถสู้ได้หมด 1-1 ได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นฉี่นะครับต้นเกมเวล4ถ้าฉี่ดักฟอร์เรนดีๆก็จะสามารถกดฟอร์เรนได้นะครับผมแต่ข้อเสียของฉี่เกมนี้นะครับผมรู้สึกว่า late game นะครับฉี่จะเล่นยากนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับมีเอลสุนะครับก็จะวาง trap ทำให้เราดักพุ่มยากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ late game ฉี่นะครับผมจะแพ้ฟอร์เรนนะครับนี่เลยเป็นเหตุผลนะครับผมที่ผมเลือกหยานมานะครับเพราะว่าได้ทั้งต้นทั้ง late นะครับเวลาชนฟอร์เรนนะครับผมโอเคเรามาคุยกันเรื่องในเกมนะครับผมสำหรับหยานนะครับผมก็จะอัพเป็น1นะครับผมเวล1นะครับแล้วก็เก็บ stack ฟ้านะครับผมนะเก็บ stack ฟ้าแล้วเราก็ดักพุ่มนะครับเวลาฟอร์เรนมาตี creep เราก็กระโดดตีมันนะครับแล้วก็พยายามให้โดน creep นะเราจะได้กดมันได้นะครับแต่ช็อตนี้ฟอร์เรนไม่ได้แบบมาออก creep ผมเลยรีบกดนะครับหมายถึงว่ารีบตี creep นะครับเราจะได้2ก่อนแล้วเราก็ค่อยเล่นเห็นไหมผมก็จะเล่นตีไปนะครับผมนะก็ตีไปนะครับแล้วเวล2เราก็จะอัพเป็น2นะครับแล้วก็เวล3นะครับผมก็จะอัพเป็น1นะครับ1นำนะครับผมแต่ เม็ดส้มหลายๆคนนะครับเขาจะอัพเป็น2นะครับตอนนี้ผมก็ตอนที่ผมเล่นนี่ยังผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าควรอัพอะไรนำนะครับแล้วก็จริงๆเขาต้องอัพ2นำนะครับเพราะว่า skill 2ของหยานนะครับแทบจะมีทุกบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นใน fight หรือว่าการเคลียร์ creep นะครับผมหยานแทบจะใช้ skill 2บ่อยมากบ่อยมากนะครับบ่อยกว่า skill 1นะครับคนเลยนิยมอัพ skill 2นำนะครับแต่เกมนี้ผมไม่ค่อยรู้นะครับผมมันเลยเป็นฉบับมั่วๆฉบับไม่คล่องนะครับแต่เพียงแต่ผมจะมาแนะนำการเดินเกมว่าถ้าคนเล่นหยานไม่ช่ำเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมนะครับอันนี้คือผมเล่นไม่ช่ำนะครับยังเล่นได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เล่นช่ำๆนะครับน่าจะโหดกว่านี้เยอะเลยนะครับขอแค่เข้าใจจังหวะการเล่นเข้าใจจังหวะเกมนะครับแล้วก็เข้าใจแนวคิดหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับผมอย่างช็อตนี้นะครับผมก็ฟอร์เรนเข้ามา trade เรานะครับผมแล้วก็เลือดเราน้อยกว่านะครับแล้วก็ฟอร์เรนเลือดเต็มนะครับแล้วก็ฟอร์เรนเลยมาตัด creep นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราเวลตามฟอร์เรนนะครับผมก็จะเลือกเคลียร์ creep นะครับแล้วเราก็ดู minimap นะครับเห็นไหมเพื่อนดักเห็นไหมจริงๆเพื่อนดักนะครับเราก็คิดว่าเพื่อนได้แล้วเราก็เลยไม่ ulti นะครับช็อตนี้ผมก็เลยแบบนะครับ skill 2เข้าไปนะช็อตนี้ก็ทำให้เราแบบมีของเยอะกว่าฟอร์เรนนะครับผมโอเคช็อตนี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคนเห็นอะไรไหมไหนลองคิดสิถ้าใครคิดไม่ออกนะครับผมจะบอกให้นะครับนี่นะครับสาเหตุที่อ้อยนะครับไม่ได้ไปเอามังกรเลนล่างนะครับผมเพราะว่าซาต้านะครับขึ้นมาบนนะครับผมป่าก็เลยแบบไม่อยากจะไปแย่งมังกรนะครับเพราะว่าถ้าไปแย่งมังกรมันจะเสี่ยงมากเลยนะครับผมแล้วก็ป่าเลยมาเอาเลน Dark นะครับรวมทั้งเมื่อกี้เราเคลียร์ creep ช้านะครับป่าเลยมาเอาเลน Dark ก็ป่าก็ทำถูกแล้วนะครับนี่คืออีก trick หนึ่งนะครับสมมุติถ้าเราไปฝืนเอามังกรแล้วเราแพ้ fight อ่ะเราก็จะเสียเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราดูคนนะครับคนเราน้อยกว่าตรงมังกรนะครับเราก็ไม่ควรเอานะครับเราควรปล่อยแล้วก็มาเอา object ของฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ Dark Slayer นะครับผมนี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้ก็นั่นแหละครับแต่ส่วนมาก rank สูงๆก็จะรู้แล้วนะครับผมอย่างช็อตนี้นะครับผมก็ลำมั่วๆไปนะครับก็พยายามลำตามที่เข้าใจนะครับผมพยายามต่อเลือดฟอร์เรนให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ลองเล่นวัดเชิงกันไปได้นะครับไม่ได้เสียหายแต่เราก็ต้องไม่ตายนะครับถ้าเราตายก็จะเสียหายนะอย่างช็อตนี้เราไม่ตายเราก็รีไปนะครับผมแล้วก็รอเงินนะครับผมหยานเป็นตัว late นะครับทุกคนท่องไว้ว่าเวลาเล่นหยานอะต้องรวยนะครับผมไปติดตัวอื่นมากกว่านะพวกฟอร์เรนยีน่านะครับผมเลยชอบ fight ก่อนไม่ชอบหาเงินนะครับเวลาผมเล่นหยานหรือว่าตัวอะไรที่ต้องใช้เงินผมจะท่องไว้ตลอดนะครับผมว่าผมต้องรวยต้องรวยต้องรวยนะครับผมโดยปกติแล้วนะครับคนที่เล่นตัวหยานนะครับก็จะเล่นบนนะครับผมแล้วก็ไปแท็กกลางนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปแท็กกลางนะครับก็เพื่อนมา gank ให้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะครับเห็นไหมพอเพื่อนมา gank นะครับก็ทำให้เราได้ค่านะครับแล้วเราก็พยายามไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็ฟิกตีก็แค่นั้นนะครับผมนะผมก็พยายามหาเงินนะครับแต่เกมนี้ผมแทบไม่ได้ไปแท็กกลางนะครับแต่คนที่จะเล่นหยานตลอดบ่อยๆหรือว่า main หยานนะครับก็ผมก็สังเกตดูนะครับเขาจะไปแท็กกลางบ่อยมากแต่ก็อย่างว่านะครับผมก็พยายามเดินเกมตามแบบของผมนะครับก็เลยเห็นมันเล่นได้นะครับก็ทุกคนก็ลองสังเกตดูว่ามันเล่นได้บางทีเราอาจจะไม่ต้องแท็กอะไรเวอร์ขนาดนั้นเราก็เล่นไปตามเกมนะครับไม่ใช่ว่าได้บนแล้วก็ลงไปกลางเลยโดยที่ไม่สนใจฮีโร่ อะไรโดยที่ไม่ดู minimap นะครับบางคนจะเป็นอย่างนั้นนะครับพอเคลียร์ creep เลนตัวเองเสร็จแล้วก็ tag กลางเคลียร์ creep เลนตัวเอง tag กลางจนแบบไม่ได้กดดัน offlane ฝั่งตรงข้ามนะครับพอเราไม่ได้กดดัน offlane ฝั่งตรงข้ามหรือว่าเราไม่ได้ตอดเลือดฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผมการที่เลนอื่นจะมา gank เลนเราอ่ะโอกาสที่มันจะตายอ่ะมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นนะครับผมเราก็ต้องตอดเลือดเผื่อให้เพื่อนมา gank บ้างนะครับคือถ้าเพื่อนมา gank แล้วก็เราทำเลือดให้ฝั่งตรงข้ามน้อยที่สุดนะครับโอกาสตายฝั่งตรงข้ามก็จะสูงนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามตายการเล่นของเราก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไป tag เลนกลางโดยที่เราไม่ได้ fight ไม่ได้ป้อมไม่ได้กดดันฝั่งตรงข้ามหรือว่าไม่ได้ฆ่าเลยนะครับเราก็แค่รวยนะครับผมแต่ถ้าเรารวยแล้วเราไม่ได้ป้อมนะครับสุดท้ายเราก็เล่นยากเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวถึกเราคิดว่าเราฆ่าไม่ได้จริงๆอันนี้เราก็แค่เคลียร์ creep เลนแล้วก็ไปเติมเลนกลางนะครับผมแล้วก็อาจจะไปเติมเลนล่างด้วยก็ได้นะครับนะถ้าเราคิดว่าเราฆ่าตัวนั้นไปได้จริงๆนะครับผมแต่อย่างเกมนี้มันเป็นฟอเรนติโนนะครับเราก็เลยตอดเลือดเผื่อไว้ให้เพื่อนมา gank นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตเมื่อกี้กันนะครับผมช็อตที่ว่าทำไมผมถึงเล่นในป้อมนะครับผมไปอย่างช็อตนี้อ้อยผมไม่รู้ว่าอ้อยจะเอาหรือเปล่านะครับแต่ในความคิดผมนึกว่าอ้อยจะเอาขาป้อมนะครับผมเลยเข้าเอลสูนะครับผมแล้วก็เหมือนอ้อยจะกระโดดด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าอ้อยตั้งใจเอาหรือว่าอ้อยพลาดนะครับช็อตนี้ก็ผมก็เลยตายไปนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่อ้อยได้เอลสูนะโอเคนี่นะครับพอเราใกล้เกิดแล้วนะครับผมเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะไปเลนไหนนะครับถ้าอย่างช็อตนี้ถ้าให้ผมดูตอนนี้ผมน่าจะไปบนนะครับเพราะว่าอ้อยก็อยู่ล่างนะครับแล้วก็กลางก็มีคนเคลียร์นะครับผมบนยังว่างนะครับนะเห็นไหมแต่ถ้าดูตามรูปแบบเกมก็เหมือนจะเอียงไปล่างนะครับเห็นไหมพอฟอร์เรนผมโผล่เอ้ยไม่ใช่พอฟอร์เรนโผล่บนแล้วนะครับผมเราก็ต้องไปเคลียร์บนนะเห็นไหมคือแบบแต่ละอย่างนะครับเราก็ต้องคิดตลอดนะครับผมว่าเราจะเล่นยังไงต่อนะครับเห็นไหม แล้วก็แก้ยังไงนะครับอันนี้ตอนแรกก็จะ ไปล่างนะครับผมแต่พอฟอร์เรนโผล่บนเราก็ต้องมารับป้อมนะครับแล้วก็เปิด ulti เอาแม่งเลยนะครับไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่านะครับผมก็ลำหยานมั่วๆนะครับผมถ้าใครจะดูก็อาจจะขัดใจหน่อยนะครับผมก็ ไม่ได้สอนเล่นฮีโร่นะครับเรามาสอนการเล่นนะครับผมเห็นไหมแล้วก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็ช็อตนี้นะครับผมเราก็พยายามอย่าเข้านะเพราะว่าผมก็เป็น main ฟอร์เรนถ้าเราเข้าตรงๆก็ต้องโดนนะครับเราก็เลย skill 2เข้านะครับเห็นไหม นะครับเราก็ได้นะครับแต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะครับผมช็อตนี้นะครับโอเคพอเราเอาฟอร์เรนเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ต้องดู minimap นะครับผมตอนแรกผมจะเคลียร์บนนะครับแต่ลืมไปนะครับต้องดู minimap นะครับเราก็ดู minimap นะครับว่าฝั่งตรงข้ามนะครับหายไปไหมหรือว่าฝั่งตรงข้ามโผล่เลนไหนนะครับเราจะได้เคลียร์ creep ต่อนะครับ ถ้าอย่างช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามมาบนเห็นไหมผมก็จะพยายามไม่โผล่นะครับเห็นไหมพออ้อยมาปุ๊บเราก็โผล่นะครับแล้วก็เราก็ warp นะครับผมก็อยากรวยนะครับง่ายๆก็คืออยากรวยนั่นเองนะครับแต่จริงๆช็อตนี้ก็ถ้าตายก็คือแบบ นั่นแหละครับนะถ้าตายก็คือเพราะว่าความหิว creep นั่นเองนะครับนะแต่ก็ยังโชคดีครับที่ไม่ตายนะเห็นไหมครับพอเลนบนนะครับเลนบนมีคนทุกคนดูเห็นไหมพอผม warp กลับบ้านเลนบนมีคนละโอเคเลนล่างไม่มีใครไปเลยอันนี้นะครับผมแล้วก็ไปทำ wave นะครับนะเกมนี้เราก็จะเป็นออกเป็น จอเกาะเล็กก่อนนะครับผมแล้วก็ตัดเลือดนะครับผมแล้วก็ขึ้นมูลานะครับอย่างช็อตนี้นะครับเอลสูนะครับแล้วก็รอใจเย็นๆนะครับ เห็นไหมเอลสูไม่รู้เห็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็ไม่เห็นสรุปไม่เห็นนะครับเราก็เลยแบบ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการอ่านเกมง่ายๆนะครับมีอยู่2อย่างนะครับช็อตเมื่อกี้ถ้าเอลสูไม่กลับก็คือ เอา creep ต่อนะครับแต่ช็อตนี้เอลสูเอา creep ต่อก็เลยเป็นของเรานะครับเห็นไหมเราก็ได้มูลาแล้วนะครับผมแล้วก็ เริ่มเกิดแล้วเราก็พยายามหาเวล12นะครับเห็นไหม เราออกเป็นรองเท้า CC ชิ้นแรกแล้วก็เป็นเจาะเล็กนะครับผมแล้วก็เป็น ตัดเลือดนะครับผมแล้วก็เป็นมูลานะครับเห็นไหมแล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมก็ หยานมันจะเก่งเวล12นะครับผมเห็นไหมแล้วก็ฟาร์มกับ creep ไปนะครับ เมื่อกี้เพนโผล่ล่างนะคะใครที่ดู minimap ทันนะครับใครที่แบบอยากเก่งก็ ผมจะแนะนำทุกคลิปว่าให้ดู minimap นะครับเห็นไหมเพนโผล่กลางแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็ดูไปนะครับเห็นไหมผมจะติ๊กดูเห็นไหมดู buff ฟ้ามีอะไรเกิดไหมเห็นไหมดูบนเห็นไหม เลนบนบวกนะครับเราก็ต้องรีบไปเลยนะครับตอนแรกว่าจะตีมังกรแต่รู้สึกว่าตัวเรานะครับตีมังกรช้า เราก็เลยนะครับบนไม่มี fight ปุ๊บเราก็มาฟาร์มต่อเห็นไหมครับการเดินเกมมันไม่ตายตัวนะครับว่าเดินเกมยังไงนะโอเคอันนี้เราก็รีบเคลียร์กลางนะครับเพื่อนบวกเราก็เห็นอยู่นะครับเราก็แบบต้องเคลียร์กลางก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราแพ้ fight นะครับป้อมกลางเราจะได้ไม่แตกนะครับเราก็เลยต้องเคลียร์ นะครับผมพอเราเคลียร์เสร็จเราค่อยไปเล่นกับเพื่อนเห็นไหมพอผมเคลียร์เสร็จแล้วก็จะมาเล่นกับเพื่อนแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็มาเล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่น fight ต่อนะครับเห็นไหมเพื่อนเราเล่นต่อแล้วก็ดู minimap แล้วก็เล่นแล้วก็ลำมั่วๆเข้าไปนะครับนะเห็นไหมผมก็จะลำมั่วๆนะ เห็นไหมครับก็มันก็ถามว่ามั่วไหมมันก็ไม่ได้มั่วหรอกครับจังหวะการเข้าก็ไม่ได้มั่วจังหวะมันก็เป็นจังหวะเล่นนะครับผมก็แต่จังหวะการลำเนี่ยการลำผมไม่ได้แบบเล่นเป็น main หยานช่ำขนาดนั้นนะครับณวันที่ผมเล่นผมไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะครับณวันที่ผมพากย์นี่ก็คือผมก็ไปดูคลิปการเล่นหยานมาบ้างนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับพอเรากลับบ้านแล้วเราต้องคิดแล้วว่าเราจะไปเลนล่างหรือว่าไปเลนบนเห็นไหมทุกคนเห็นเลนบนไหมเลนบนมันดันสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปล่างนะครับผมแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆไปเอา object บ้างไปเอา creep บ้างนะครับผมก็เลนบนถ้าเราไปสูงกว่านั้นโอกาสที่เราจะตายก็สูงนะครับแล้วก็เลยที่จะเอาแบบโซนมังกรหรือว่าแอบดักฆ่าหรือว่าจะเป็นการแบบพยายาม fight นะครับผมหรือว่าเป็นอย่างอื่นนะครับแต่อย่างเกมนี้เราก็จะเอามังกรนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้โผล่เลยนะเลนล่าง กับเลนบนนะครับเมื่อกี้ไม่ได้โผล่เลยนะเพิ่งมาโผล่ตอนหลังๆนะครับเห็นไหมพอโผล่ล่างเราก็รีบๆโซนเอามังกรกันนะครับเลนบนเราดันอยู่แล้วช็อตนี้ก็เพนหิวนะครับผมแล้วก็ ulti ไปเผื่อจะมี fight นะครับแต่ก็ไม่มี fight ต่อไปนะครับแล้วก็ไม่มีเลือดแล้วแล้วก็ warp กลับต้องไว้ทำ wave บนแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่า wave บนเริ่มตกแล้วเห็นไหมใครที่ดู wave นะครับ wave บนเริ่มจะถึงป้อม2แล้วเราก็เลยต้องไป wave บนนะครับ ทุกคนจะดูว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยผมไม่ไปเลนบนแล้วหรอเนี่ยเห็นไหมทุกคนดู minimap นะครับดู minimap ว่าอ้อยอ่ะไปทำเลนบนแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคนละเลนกันนะครับเพราะไม่มีใครทำล่างนะครับช็อตเมื่อกี้เพื่อนอยู่ล่างเราอาจจะต้องไปทำบนนะครับแต่ช็อตนี้ เพื่อนอยู่บนละเราก็ต้องกลับมาทำล่างแล้วนะครับผมเพราะว่า offlane เป็นหน้าที่ที่ต้องดัน wave นะครับคือสำคัญมาก offlane นะ เห็นไหมผมก็จะดูดิเห็นไหมผมก็จะเคลียร์ creep พอเคลียร์เสร็จแล้วก็เติมดู minimap ก่อนเฮ้ยมีใครมาล่างหรือเปล่าไม่มีแล้วก็นี่ครับพอมีล่างปุ๊บเราก็ไปเคลียร์กลางนะครับพยายาม fight เห็นไหมคนมันโผล่ล่างแล้วนะครับเมื่อกี้เพนโผล่ล่างตัวหนึ่งเราก็เรียก fight ไปเลยนะครับแต่ช็อตนี้ก็มั่วไปหน่อยนะครับผมนะ เหงาเลยครับช็อตนี้ก็ตายฟรีนะครับแล้วก็เพื่อนก็เล่นกันไปนะครับเพราะว่ามันเป็น 5-4 นะครับผมเลยเรียก fight นะครับ นะแต่ช็อตนี้ก็จะเป็นถามว่าเป็นช็อตพลาดของผมไหมก็เป็นช็อตพลาดนะครับแต่ก็เพื่อนเราก็ได้นะครับผมเห็นไหม เพื่อนเราก็ได้ไปก็เป็น4แลก4นะครับก็ไม่ได้เสียหายเยอะแถมเราได้กำไรตรงป้อมนะครับถามว่า มันคุ้มเยอะไหมก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นเพราะว่าเกมเรานำถ้าเกมเรานำแล้วเราไปตายเยอะนะครับผมก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเงินตามเราทันนะครับเวลาเกมนำก็พยายามอย่าไปตายเยอะนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเรียก fight แล้วเรา fight แพ้นะครับแล้วเราตายเยอะนะครับฝั่งตรงข้ามก็เงินก็อาจจะตามเราเร็วขึ้นนะโอเคเหมือนเดิมนะครับเราก็ดู minimap ต่อนะครับผมว่าเลนไหนมันยังไม่ดันนะครับแต่ถ้าดูอย่างนี้มันดัน2เลนละเฮ้ย dark เกิดว่ะเราอาจจะต้องไปทำล่างก่อนนะไปทำล่างเพื่ออะไรเพื่อให้ wave ล่างสูงนะครับผมแล้วเราก็ไปเอา dark เลนบนนะครับผมเห็นไหมเราก็ฟาร์มเลนล่างเพื่อนทำไปละเมื่อกี้อ้อยไปทำละเห็นไหม ดู minimap นะครับดู minimap ไปแล้วก็เห็นไหม แล้วก็ไปทำต่อนะครับนะเมื่อกี้มันยังสูงไม่พอนะครับแล้วก็เราก็ฟาร์มต่อนะครับเมื่อกี้เห็นไหมฝั่งตรงข้ามโผล่บนละอ่ะฝั่งตรงข้ามโผล่บนเราต้องรีบเคลียร์ รีบเคลียร์แล้วก็รีบไปเอา dark เห็นไหม เดี๋ยวดูนะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปเอา dark หรือเปล่า นะผมก็ลองอ่านเกมจากการพากย์ตอนนี้เห็นไหมครับผมก็รีบเคลียร์นะครับไม่ได้ไปเอานะครับ เพราะว่ามีรถถังอีกคนนึงนะครับเห็นไหมนะรีบเคลียร์ปุ๊บไงไปบนไหมไปบนไหม เห็นไหมครับขนาดผมนั่งพากย์แต่ไม่ได้ดูด้วยนะผมก็ยังรู้ว่าต้องไปบนนะครับคือจังหวะมันอยู่ในหัวเราแล้วนะครับผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเล่นยังไงอย่างช็อตนี้เพื่อนเล่นกันเราก็น่าจะต้องเล่นนะครับผมดูดิเพื่อนเล่นกันปุ๊บ skill ฝั่งตรงข้ามน่าจะหมดแล้วเราก็เข้าไปปุ๊บ2แล้วก็ตี2ตี2 1กระโดดฟันโปนะครับเอ้ยเราก็ปล่อยตัวหลังก่อนเราไปเอาเอ้ยไม่ใช่เราปล่อยตัวที่แทงก่อนเราไปเอาตัวหลังนะเพราะว่ามีเพื่อนเอาให้แล้วนะกระโดดฟาดโดดฟาดแข่งเหรอกระโดดแล้วก็2ตีตี2เห็นไหมครับผม เราก็ได้นะครับเห็นไหม แต่ถ้าช็อตเมื่อกี้ถ้าเรา fight แพ้นะครับเลนล่างเรายังดันเห็นไหมเลนล่างเราดันปุ๊บยังไงเราก็ไม่แพ้นะครับแต่เนี่ยเราดันเลนล่างมาเรา fight ชนะปุ๊บเห็นไหมครับเราก็สามารถจบได้เลยเห็นไหม นี่ฝั่งตรงข้ามก็ยอมแพ้เลยเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่า มันจบแน่นอนนะครับผม โอเคดาวนี้ก็เป็นดาวที่72นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมตอนนี้ก็หยาน72ดาวนะครับผม นะ เกมนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของหรือว่า skill การเล่นหยานสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นหยานพิ้วขนาดนั้นเลยไม่กล้าจะแนะนำทุกคนนะครับก็ เล่นตามมีตามเกิดนะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นฟอร์เรนนะครับผมระดับตำบลเอ้ยไม่ใช่ระดับภูมิภาคนะครับผมก็ไม่ได้เป็นออฟไก่กานะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปตัวอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ